คนที่จะเป็นช่างแต่งหน้าให้ปิดตา นะคะคนที่จะเป็นช่างแต่งหน้าให้ปิดตา แล้วยื่นคนที่จะให้เพื่อนแต่งให้ก็ยื่นหน้าไปให้เพื่อนแต่งให้สวยๆนะคะ นะคะบอกช่างด้วยนะคะว่าจะให้ทาอะไรให้ อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งแจกลิปก่อนแล้วทีนี้แจกยางมัดผมก่อนค่ะ ต้องมัดผมด้วยค่ะก่อนจะแต่งหน้าต้องทำผมก่อนนะคะ อยากให้ มัดสวยๆนะคะมัดสวยๆมัดจะเป็นมัด2 จุก 2 3 จุกก็ว่าไปนะคะเอาให้สวยที่สุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะลงแป้งนะคะเดี๋ยวเราเอามือ เดี๋ยวต่อไปเราจะลงแป้งนะคะ หยิบแป้งให้เพื่อนหยิบแป้งให้เพื่อนค่ะ ไม่รู้แหละไม่รู้แหละให้เขาแต่งไปเลยค่ะหยิบแป้งค่ะ ทาแป้งหยิบให้เพื่อนค่ะทาให้สวยๆทาให้ทั่วหน้านะคะ เบาะไปหนาๆค่ะ ขอยืมแป้งหน่อยค่ะ แบมือมากูจะเทให้
You are listening to DJ JR.
แบมือมาค่ะแบมือมา เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเอาแป้งก่อนยังไม่ได้ทาแป้งเลย เดี๋ยวเทให้ค่ะเดี๋ยวเทให้ค่ะ โปะไปค่ะปิด ทาไปค่ะทาสวยๆค่ะเทแป้งให้ค่ะ เอาเลยค่ะป้ายไปเลยค่ะ นี่มือเทแป้งเทแป้ง ทารูปไปสวยๆค่ะ คอด้วยนะคะเดี๋ยวหน้าลอยทาคอด้วยค่ะ ทาคอด้วยค่ะ หน้าผากข้างบน แดงพอหรือยังปากแดงพอหรือยังคะ เดี๋ยวถ้าไม่แดงพอไม่มีแรงเดินนะคะ ทีนี้เอาทาตาค่ะทาตา ทาตาลิปสามารถทาตาได้ด้วยนะคะเอามือป้ายป้ายเอานะคะเอามือป้ายป้ายสวยๆนั่นแหละ สวยกันทุกคนนะคะวันนี้ อย่าบอกอย่าบอกไม่เอาน้ำไม่เอาไม่บอกให้เพื่อนทาเองนะคะ ให้เขาคำเอง เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะปัดแก้มหน่อยไหมคะ ปัดแก้มหน่อยไหม อย่าพึ่งส่องกระจกนะคะ มั่นใจค่ะวันนี้ฉันสวยกลับบ้านนะคะ เชิดหน้าค่ะ ไหนมาโฟมายืนเร็ว แนะนำตัวก่อนเดี๋ยวจะให้โหวต สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนริเตอร์นะคะ สวยฮะสกปรกเลข 10
สวยมัน สวัสดีค่ะ ลดาแสงแก้ว
ใครสวยที่สุดคะ เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4แล้วก็เบอร์ 5ใครบอกว่าเบอร์ 1สวยที่สุดยกมือขึ้นค่ะ1 2 3 10คนนะคะ ขอรางวัลด้วยค่ะ เบอร์ 4 2ที่เหลือ 1 1อย่าลืมรางวัลให้ช่างแต่ง